สกรีนลูก
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านอาจารย์แล้วก็เพื่อนสมาชิกเพื่อนร่วมห้องนะครับผม วันนี้นะครับกลุ่มพวกเรานะครับได้รับโจทย์โรงเรียนที่มีบริบทความเป็นเลิศด้านดนตรีพื้นเมืองครับผม บริบทดนตรีพื้นเมืองนะครับ หรือว่าในที่นี้ของเรานะครับคือดนตรีอีสานโคราชและวัฒนธรรมพื้นเมืองนะครับ ลักษณะทั่วไปของพวกเรานะครับของกลุ่มโรงเรียนนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางที่ตั้งอยู่ในชุมชนที่ยังคงรักษาศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างเข้มแข็ง แล้วก็มีบริบทชุมชนและพื้นที่นะครับ ลักษณะจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแหล่งกำเนิดเพลงโคราชดนตรีพื้นเมืองอีสาน และเป็นการแสดงที่มีเอกลักษณ์นะครับผม จุดเด่นด้านทรัพยากรนะครับ ก็คือ มีครูภูมิปัญญาด้านเพลงโคราชและหมอลำนะครับ เครื่องดนตรีพื้นบ้าน เวที ครับผมขออภัยด้วยครับผม แล้วก็เวทีการแสดงในงานประเพณีท้องถิ่นนะครับผม ศักยภาพเชิงหลักสูตรท้องถิ่นนะครับ ก็คือสามารถพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นด้านดนตรีและ ศิลปะพื้นเมืองโคราชนะครับ การสร้างสรรค์สื่อวัฒนธรรมร่วมสมัย แล้วก็อุตสาหกรรม สร้างสรรค์ด้านศิลปะท้องถิ่นนะครับผม โดย นะครับที่มานะครับว่าทำไมต้องเป็นเพลงโคราชนะครับ และทำไมต้องเป็นตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเท้าความไปก่อนนะครับว่าโคราชเราเนี่ยมีความเป็น identity สูงนะครับ ก็คือว่าไม่มีใครเหมือนและแทบจะไม่เหมือนใครนะครับ แม้ว่าเราเองเนี่ยไปเทียบกันกับภาษาอย่างที่เราชอบพูดเล่นๆกันประชดประชันว่าโคราชก็คือโคราชประเทศโคราชของเรานะครับ ก็คือสำเนียงของเรามีเอกลักษณ์ แล้วก็หลายๆนักวิชาการหลายๆคนเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าสำเนียงโคราชเนี่ยเป็นสำเนียงเหนือหลวงอยุธยา ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเราก็ไม่มีทางรู้ว่าสมัยอยุธยาพูดสำเนียงไหนกัน แต่ว่านักวิชาการหลายๆท่านเชื่อว่าสำเนียงโคราชของเราคือสำเนียงเหนือหลวงอยุธยา และที่สำคัญในประวัติศาสตร์หากย้อนลงไปดูนะครับว่าตอนที่พระนารายณ์พระเจ้าปราสาททองก่อกบฏนะครับไม่ใช่ยึดอำนาจปราบดาภิเษกนะครับเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์เดิมนะครับหนีมาอยู่พิมายนะครับ แล้วก็ในสมัยพระแพทย์ราชาโค่นล้มพระนารายณ์ พระแพทย์ราชา เนี่ยก็มาพระยาพิพิธรู้สึกว่าเจ้าอนุพระยาพิพิธก็มาอยู่ที่นครราชสีมานะครับ คือเมืองนครราชสีมาเนี่ย500 กว่าปีเนี่ยก็คือว่าตั้งบ้านแปลงเมืองเนี่ยในสมัยพระนารายณ์ในที่ที่เราอยู่ปัจจุบันขุดคลองคูเมืองเป็นตารางหมากรุกพิกัดกริดเนี่ยแล้วก็ พอพระเพทราชาจะตามจับกลุ่มพระนารายณ์เนี่ยก็มาตีเมืองโคราชนะครับทำให้เราเชื่อได้ว่าสำเนียงโคราชเนี่ยเป็นสำเนียงเหน่อหลวง แล้วก็มีความ เป็นวัฒนธรรมที่เข้มแข็งแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ลองไปดูเมโลดี้ของเพลงโคราชเนี่ยสามารถย้อนกลับไปได้ถึง ดนตรีทางใต้ของอินเดียนะครับ ดนตรีทางใต้ของอินเดียนะครับถ้าในตำนานของเราก็คือว่าพญาเข็มเพชรหรือว่าขุนเข็มเพชรเนี่ย ได้ไปอินเดียแล้วก็ไปเจอนางสาวของพญานาคเนี่ยกำลังร้องเพลงแต่ก็ชอบใจนะครับว่าเพลงนั้นอ่ะมันเพราะก็เลยเอามาสอนกันร้อง และโอกาสในการต่อยอดของเพลงโคราชเนี่ยมีสูงเพราะว่าการถ่ายทอดวัฒนธรรมเพลงโคราชเนี่ยเราจะเป็นเขาเรียกว่ามุขปาฐะก็คือว่าไม่มีการจดแบบแผน ไม่มีเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่จดความรู้อะไรกันเขาไม่จดกันนะครับเพราะว่าวิชาความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรักษาที่ต้องหวงแหนนะครับเพราะว่าถ้าจดปุ๊บความรู้ไปอยู่ในมือของคนที่ไม่สมควรรู้ก็จะเป็นโทษ ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องสืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่นปากต่อปากหรืออย่างที่โคราชเราเรียกว่าหมอเพลง หมอเพลงนะครับ หมอเพลงนะ หมอเพลงเป็นหมอเพลงก่อน และทีนี้นะครับ พอการถ่ายทอดเป็นมุขปาฐะเนี่ยทำให้เกิดโอกาสการต่อยอดเนี่ยหนึ่งเรามีน้อยแต่ถามว่าต่อยอดได้ไหมได้เพราะว่าการที่จะเป็นเพลงโคราชได้ต้องจับคำมาสัมผัสคล้องจองทำให้คนที่รู้จักเพลงโคราชเนี่ยมีคารมคมคายที่ดีนะครับยกตัวอย่างอย่าง TikToker ท่านหนึ่งนะครับอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับที่พูดภาษาโคราชเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นสมาชิกห้องเรานะครับหลายๆคนก็ไป Subscribe นะครับพี่โดของเรานั่นเองนะครับผม อินฟลูเอนเซอร์นะครับด้านภาษาโคราชนะครับเล่าเรื่องภาษาโคราช ครับผมไปดูได้นะครับสหรัฐซึงค้าครับผมแล้วก็ทำให้โอกาสต่อยอดนะครับพัฒนา1ด้านภาษา2ดนตรีและวัฒนธรรมนะครับทำให้ เป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อนุรักษ์ไม่ให้สูญหายครับผม โดย กลุ่มสมาชิกของพวกเรานะครับได้นำไปวิเคราะห์และสังเคราะห์นะครับแล้วก็เลยมาเป็นหลักสูตรดนตรีและการแสดงพื้นบ้านเชิงสร้างสรรค์นะครับโดยเราจะบรรจุไว้ในเป็นวิชาเพิ่มเติมนะครับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือตอนปลายนะครับมีเวลาเรียนอยู่ 40 ชั่วโมงต่อภาคเรียนนะครับหลักสูตรนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่การแสดงนะครับแต่เราจะปลูกฝังความรักความภาคภูมิใจทักษะการสร้างสรรค์และเชื่อมโยงนักเรียนให้เข้ากับรากเหง้าของตนเองนะครับแล้วก็เครื่องมือ นะครับเพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นคุณค่าของภาษาโคราชและเพลงโคราชรวมถึงดนตรีการแสดงพื้นบ้านของโคราชครับ
ค่ะ โดยก็จะมีโครงสร้างหลักสูตรนะคะ โครงสร้างการเรียนรู้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 40 ชั่วโมงนะคะ แบ่งออกเป็น 4 หน่วยด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนแรกเลยก็ให้รู้จักรากเหง้านะคะ รากเหง้าในที่นี้ก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและบทบาทของวัฒนธรรมโคราชในชุมชนนะคะ พอเป็นหน่วยที่2นะคะ ก็จะเป็นการฝึกฝนทักษะพื้นฐานนะคะ 10 ชั่วโมง อันนี้เราก็จะทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องดนตรีอีสานนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะการขับร้องเพลงโคราชนะคะ แล้วก็หมอลำเบื้องต้นนะคะ หน่วยที่ 3 ก็จะเป็นการออกแบบการแสดงนะคะ แบ่งเป็น 12 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ท่ารำนะคะ การจัดเวทีและการประยุกต์ศิลปะพื้นบ้านเข้ากับแนวคิดร่วมสมัย หน่วยสุดท้ายหน่วยที่ 4 นะคะ เป็นการสร้างสรรค์แล้วก็เป็นการสื่อสาร 10 ชั่วโมง เป็นการสร้างสรรค์ผลงานจริงนะคะ ก็อย่างเช่นจะให้นักเรียนทำการแสดงนะคะ บันทึกวิดีโอแล้วก็นำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ หรืองานในชุมชนเวลามีงานนะคะ โดยนะคะเราก็เรียนรู้ผ่านเครื่องมือในการลงมือทำที่ไม่ใช่แค่การท่องจำนะคะ อันดับแรกก็คือ Project Based Learning นะคะ เราจะให้นักเรียนได้สร้างสรรค์โครงการของตนเองตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ค้นคว้าไปจนถึงนำเสนอนะคะ 2 ก็คือเราจะให้เป็นการ learning from the master ก็คือ เรียนรู้จาก ปราชญ์ชาวบ้าน ครูภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เข้ามามีส่วนหนึ่งในการ ช่วยสอนนักเรียนนะคะ พานักเรียนไปเรียนรู้จากแหล่งชุมชนจริง และสุดท้ายก็คือการบูรณาการข้ามศาสตร์ ในที่นี้ก็คือ เชื่อมโยงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ภาษาไทยสังคม หรือเทคโนโลยีนะคะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เราจะ ส่งต่อถ่ายทอด ให้กับ พื้นที่ต่างๆ ได้รู้จักเรา โดยการที่ นำสิ่งที่มีดั้งเดิมอยู่แล้วก็คือเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่เรามีอยู่จริงนะคะ เวทีจริงที่เป็นชุมชน แล้วก็ สื่อวิดีทัศน์และสื่อการแสดงเนี่ยค่ะ เราจะบันทึกวิดีโอ อาจจะเป็นใช้ CapCut บ้าง Canva บ้าง ผลิตวิดีโอแล้วก็เผยแพร่ ตอนนี้ก็จะมี YouTube Facebook หรือว่า TikTok อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายแล้วก็โครงสร้างนะคะของหลักสูตรนะคะ
ต่อไปเป็นการวัดและประเมินผลค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ ก็จะมีการวัดและประเมินผลตลอดทั้งหน่วยการเรียนรู้ค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะประเมินภาคปฏิบัติใน ตลอดเวลาที่นักเรียนได้มีส่วนร่วมค่ะ และก็จะมีการประเมินแฟ้มสะสมงานเป็นผลงานระหว่างเรียนในหน่วยค่ะ แล้วสุดท้ายจะมีการประเมินชิ้นงานจริงคือชิ้นงานสุดท้ายหลังตอนที่จะจบหน่วยค่ะ เราก็จะมีการประเมินรอบด้านก็จะให้ตัวนักเรียนประเมินตนเองแล้วก็เพื่อนเนี่ยได้ร่วมกันประเมินเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ และขั้นสุดท้ายมีการสะท้อนผลการเรียนรู้ เป็นการเขียนหรือการพูดเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับค่ะ ค่ะผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะสำหรับนักเรียนก็จะมีความรู้ด้านดนตรี ทักษะการแสดงพื้นเมือง แล้วก็มีความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ และโรงเรียนนะคะก็จะมีหลักสูตรนวัตกรรมที่เป็นอัตลักษณ์โดดเด่น แล้วก็จะ มีชื่อเสียงในฐานะผู้นำด้านการศึกษาเชิงวัฒนธรรมค่ะ และชุมชนนะคะก็จะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา แล้วก็ได้มีคนรุ่นใหม่มาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมและเผยแพร่สู่สาธารณะค่ะ ค่ะภาพอนาคต เมื่อนักเรียนของเรานะคะเป็นผู้ขับเคลื่อน วัฒนธรรมค่ะ อย่างแรกคือเราจะให้นักเรียนมีความเข้าใจในรากเหง้าวัฒนธรรมอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นผู้สร้างสรรค์นำเพลงโคราชไปเล่าเรื่องใหม่ๆ ในเวทีโลกดิจิทัลค่ะ นี่จึงไม่ใช่แค่วิชาเพิ่มเติม แต่คือการลงทุนในอนาคตของวัฒนธรรมโคราช และนวัตกรรมและอนาคตของนักเรียนของเราค่ะ กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ